สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้จะมา ใส่ทดสอบกบไสไม้นะฮะเบอร์สิบเอ็ดนะฮะ ตัวรางยาวสิบเอ็ดนิ้ว ใช้ใบขนาดหนึ่งนิ้วหกหุนนะฮะหรือใบที่ใหญ่นะฮะของ ความกว้างนะฮะใบหนึ่งนิ้วหกหุนใช้ฝาประกับเหล็ก แล้วก็ฝาประกับไม้นะฮะตัวรางทำจากไม้ประดู่ แล้วก็ตัวกบทั้งตัวเลยก็คือทำจากไม้ประดู่นะฮะ ตัวนี้เป็นไม้เสาบ้านนะฮะ ไม้เสาบ้านอาจจะมีรอย ผุกร่อนของเสาบ้านเป็นบางเป็นบางส่วนนะฮะ ตัวรางทำจากไม้ประดู่ใช้หมุดทองเหลืองนะฮะ แล้วก็นะฮะประมาณนี้แล้วก็ใช้เกลียวในการงัด แล้วก็ ใช้ไอ้นี้ก็งัดเหมือนกัน ขันให้แน่นด้วยเกลียวงัดด้วย ด้วยทองเหลืองนะฮะด้วยขือทองเหลือง ใช้ใบตรากระต่ายนะฮะฝาประกับไถทอง ค่อนข้างที่จะหนานะฮะแล้วก็มือจับก็ทำด้วยไม้ประดู่เช่นกันนะฮะ ยึดด้วย สกรูหนึ่งตัวอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ แล้วก็ยึดด้วย เกลียวเมทัลชีทห้านิ้วนะฮะ เกลียวเมทัลชีทห้านิ้ว ยาวตลอดมาถึงนี่เลยนะฮะจนทะลุเลยเนี่ยมีรอยนิดนึง รู้เห็นไหม ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ไม้เสาบ้านนะฮะตัวนี้เป็น อี พี อี พี แรกของไอ้หนูนี่นะฮะ จะทำการใส่ไม้ให้ดูนะฮะ ว่ามันจะกินไม้ได้ดีไหมไม้ที่นำมาทดสอบตัวนี้เป็นไม้ประดู่ใหม่นะฮะ แต่ว่าไม้ประดู่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแก่พอสมควรนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้วงกบผมเอามาทำด้ามค้อน เดี๋ยวมาใส่ทดสอบให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันฮะว่ามันจะใส่ไม้ได้ดีไหม ใบ ได้ทำการตั้งไว้แล้วนิดหน่อยนะฮะ ทางนี้เป็นการใส่ย้อนเสี้ยนนะฮะ ก็เขาก็จะกินอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมแต่งใบไว้แล้วนิดหน่อยแล้วก็ทำการเปิดหน้าคมนิดหน่อยนะฮะพอดีมีการทดสอบไป หลายรอบแล้วแหละ ก่อนที่จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ มีการทดสอบไปหลายรอบแล้ว มันมืด ไม่รู้สว่างหรือยัง น่าจะสว่างแล้วอันไหนระดับไหน เดี๋ยวมาใส่ตามเสี้ยนให้ดูนะฮะ เดี๋ยวใส่ต่อเนื่องให้ดูก่อน ปากกาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ขี้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ เป็นโมเดลฝรั่งนะฮะเบอร์สิบเอ็ดโมเดลฝรั่งมีทั้งหมดสามเบอร์ก็คือเบอร์สิบเอ็ดเบอร์ สิบห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะขี้ของเขา โอ้โหสะท้อน ขี้ของเขาก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ เป็นรางสี่สิบห้าองศานะฮะแล้วก็มีแค่สี่สิบห้าองศานะฮะโมเดลฝรั่ง ตรงนี้ยาวสิบเอ็ดนิ้วยาวสิบเอ็ดนิ้วขนาดก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาใส่ต่อเนื่องให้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 ชม ใบน่าจะไม่ค่อยกินขวานะฮะ ก็ปรับอย่างนี้แล้วก็ใช้สองนิ้วนะฮะครูดดู ใช้ประสาทสัมผัสนะฮะด้านไหนมันกินเยอะมันก็จะครูดแรงไปหน่อยนึง ตัวนี้ไม่ได้ปรับให้กินหนามากนะ ตัวนี้ยังผมปรับให้กินบางๆหน่อยนึงนะฮะ ก็ไม่ถือว่าหนามากแล้วก็ไม่ถือว่าบางมากนะฮะ เบาแรงฮะ เดี๋ยวมาปรับหนาๆให้ดูนะ ปรับใบลงก็ให้เคาะตรงนี้นะ อาจจะขันเกลียวออกสักครึ่งรอบก็ได้นะฮะ ใบก็ไม่ค่อยคมละ นี่ฮะ ถ้าเราขันลงลึกเนี่ย มันก็จะใช้แรงค่อนข้างที่จะมากนะฮะในการใส่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ใบต้องคมด้วยนะฮะถ้าใบไม่คมก็ยิ่งขัดลึกๆมันก็ไม่กินแล้วมันก็กระโดดไปเรื่อยนะฮะ ตัวนี้ขี้ไม่พุ่งนะฮะ เพราะว่าโดยความที่ว่าเขาจะมาติดตรงนี้นะฮะ ต้องคือเหล็กตรงนี้นะฮะเราก็ ก็หยิบออกเอาฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เบอร์สิบเอ็ด เดี๋ยวมาใส่ด้านนี้ให้ดูใส่ย้อนเสี้ยน โอ้ว่ะ ถ้าต้องการที่จะเปิดหน้าไม้ก็ให้ใส่ย้อนเสี้ยนนะฮะ แต่ถ้าต้องการที่จะเก็บผิวก็ให้ใส่ตามเสี้ยนนะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็นี่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดนะฮะแต่ว่านี่คือคำตอบที่ให้ได้ในตอนนี้นะฮะ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะฮะที่สนใจนะฮะกบไสไม้นะฮะเบอร์สิบเอ็ด ตัวรางยาวสิบเอ็ดนิ้วใช้ใบขนาดหนึ่งนิ้วหกหุนตัวรางทำจากไม้ประดู่นะฮะรูปทรงก็จะราวๆประมาณนี้เลยนะฮะสิบเอ็ดนิ้ว สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม